อาจารย์ลืมอัดวิดีโอ เดี๋ยวอาจารย์จะแชร์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนของภาคเรียนที่2นะครับเราทำอะไรกันบ้างนะครับภาคเรียนที่2นี้ก็คือทำเกี่ยวกับทดลองการใช้งานเว็บไซต์นะครับ นำเว็บไซต์ให้ครูที่ปรึกษาประเมินนะครับปรับปรุงเว็บไซต์ตามคำแนะนำของครูที่ปรึกษา อันนี้แต่ละกลุ่มนะครับ คุณหมีภูครับปิดไมค์ด้วยครับคุณมาหาอะไรใส่ ห้องนี้ครับคุณหมีภูปิดไมค์ด้วยปิดไมค์ด้วย
โอ้เป็นข่าวนิดหน่อยครับอาจารย์
โอเคแต่ให้เราปิดไมค์ด้วยนะครับคุณหมีภูปิดไมค์ไปไหมปิดไมค์ปิดเสียงไมค์ด้วยนะครับ เวลาหาวจะได้ไม่ได้ยินเสียงนะครับเดี๋ยวไปรบกวนเพื่อนๆคนอื่นนะครับโอเคเนาะ ต่อไปครับกลุ่มนี้ทำจัดเอกสารบท4ถึงบท5นี่นะครับเทอมแรกเราจะทำบท1ถึง3ใช่ไหมครับเทอมนี้เราก็จะทำบท4บท5นะครับเทอมที่2สรุปผลการดำเนินงานนำเสนอโครงการนี่คือขั้นตอนสุดท้ายคือการนำเสนอโครงการนะครับ
เดี๋ยวใส่ Wi-Fi ให้ พอดีมี Wi-Fi พอดี
เดี๋ยวเราแป๊บนึง ตั้งค่าใช่ไหม ตั้งค่า Wi-Fi ต่อไปนะครับในการนำเสนอโครงการนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะนำข้อมูลตรงนี้ที่เราได้วางแผนขึ้นมานะครับในเทอมที่1นะครับกับเทอมที่2เอามาใส่ในตารางนะครับหรือว่า Gantt chart นะครับก็คือตารางการดำเนินงานนะครับ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้เราก็จะก๊อปจากข้างบนเอามาใส่นะครับใส่ในตารางนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็วางแผนนะครับ
ตั้ง ใส่ Wi-Fi ให้เขา
เสร็จแล้วเราก็วางแผนนะครับในส่วนของ ขั้นตอนการดำเนินงานว่าระยะเวลาเนี้ย มันจะมีขั้นตอนเสนอหัวข้อมีกี่สัปดาห์เสนอการจัดทำโครงการกี่สัปดาห์นะครับอันนี้เราก็ต้องมีลูกศรขีดเอาไว้ด้วยเห็นไหม แต่ละส่วนนะครับแต่ละกลุ่มก็ต้องวางแผนเอาไว้แต่ละกลุ่มจะแตกต่างกันนะครับตรงนี้ ไม่ใช่ว่าลอกกันมาแบบเป๊ะๆนะตามลูกศรนี้นะครับอันนี้แต่ละกลุ่มก็ต้องแตกต่างกันนะครับ โอเคเนาะ อันนี้นะครับอันนี้อาจารย์ก็จะมีแบบฟอร์มมาให้แล้วนะครับตารางนี้เราไม่ต้องสร้างใหม่นะครับอาจารย์มีแบบฟอร์มไว้ให้เลยแค่เราพิมพ์เนื้อหาตรงนี้เข้าไปแค่นั้นเอง กับใส่ลูกศรเข้าไปนะครับในส่วนของระยะเวลาการดำเนินงาน อันนี้เราเรียกว่า Gantt chart นะครับเป็นตารางนะครับการดำเนินงาน ส่วนภาคเรียนที่2นะครับปีการศึกษา25ของเราเป็น2563นะครับตัวนี้ต้องแก้ไขนะครับ อันนี้เขาก็คัดลอกจากข้างบนขึ้นมาเห็นไหมตัวนี้เห็นไหม มันจะตรงกันนะครับเห็นไหมครับอันนี้เราพิมพ์มาแล้วเราก็เอามาใส่ในตาราง เพื่อที่จะวางแผนการดำเนินว่าช่วงเดือนตุลาสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4เนี่ย เราจะต้องทำอะไรสัปดาห์ของเดือน พฤศจิกายนธันวาทำอะไรบ้างนะครับเห็นไหมเขาก็จะวางแผนงานเอาไว้นะครับ1ถึง4ตัวนี้เป็นสัปดาห์นะครับเนี่ยเราเห็นไหมอันนี้สัปดาห์ที่1 2 3 4นะครับอันนี้เป็นสัปดาห์นะครับอันนี้เป็นสัปดาห์เป็นสัปดาห์นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน กับตัวนี้นะครับหลักๆเลยนะครับแค่มาวางแผนระยะเวลาใหม่แค่นั้นเองนะครับ ต่อไปเรื่องงบประมาณนะครับใกล้จะจบแล้วนะครับ งบประมาณในการดำเนินงานนะครับ
ตลอด
กลุ่มเราเนี่ยจะต้องมีเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเราต้องวางแผนเอาไว้คร่าวๆนะครับกลุ่มนี้มีเสียค่าใช้จ่ายในส่วนของบางกลุ่มอาจจะมีค่าเดินทางค่าน้ำมันรถ ค่าเข้าเล่มค่าแผ่นซีดีที่จะต้องขายส่งอาจารย์นะครับ
ช่วยได้หรือเปล่า
ค่าเข้าเล่มโครงการนะครับกี่บาทแต่ละกลุ่มก็ต้องวางแผนเอาไว้
ให้หยุดเวลา
อาจจะค่าใช้จ่ายในการซื้อกระดาษนะครับค่ากระดาษที่จะต้องปริ้นงานอะไรก็ว่าไปนะครับค่าปริ้นค่ากระดาษ ค่าเข้าเล่มค่าอะไรค่าใช้จ่ายในการเดินทางอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ละกลุ่มก็ต้องใส่วางแผนเอาไว้นะครับถ้าเรามีเยอะเราก็แทรกตารางขึ้นมาอีกได้นะครับตัวนี้นะครับ
ตัว
แต่ละกลุ่มก็ต้องวางแผนค่าใช้จ่ายในการทำโครงการด้วยนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่10เป็นการประเมินโครงการนะครับกลุ่มนี้ประเมินโครงการจากแบบสอบถามนะครับ คือกลุ่มนี้เขาจะทำแบบสอบถามขึ้นมา เพื่อที่จะให้คนที่ได้ดูเว็บไซต์ได้ใช้เว็บไซต์เขาเนี่ยประเมินว่าเว็บไซต์เขาดีหรือเปล่านะครับดีมากน้อยแค่ไหนเขาก็จะเอามาคิดเป็นค่าเฉลี่ยแล้วก็หาค่าความพึงพอใจออกมานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยทำในบทที่3นะครับอันนี้นะ
ต้อง
แบบสอบถามเราจะทำในบทที่3นะครับ แล้วก็ประเมินจากการสอบนำเสนอโครงการด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละเทอมเราก็ต้องมีการสอบนำเสนอโครงการนะครับ
เพราะว่าเราอยากมันเปิดแอร์
สมมติว่าเทอมหนึ่งเราเรียนจบไปแล้วหลังเราอาจจะสอบก่อนสอบปลายภาคเราอาจจะมีการสอบนำเสนอโครงการด้วยนะครับ
เป็น
นำเสนอความคืบหน้าทั้ง3บทแล้วก็ชิ้นงานว่าเราได้ไปถึงไหนกันแล้วนะครับ อันนี้ในการประเมินโครงการส่วนข้อสุดท้ายนะครับข้อที่11เป็นผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ พอเราทำโครงการขึ้นมาแล้วนะครับใครได้รับประโยชน์จากโครงการเราบ้างนะครับข้อนี้ก็คือ1ร้านจุ๊บแจงดอกไม้สดนะครับได้มีเว็บไซต์ที่จะใช้ในการโปรโมทร้านนะครับ
ไม่มีปัญหา
2ลูกค้าได้รับประโยชน์ใช่ไหมครับลูกค้าได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็สะดวกในการสั่งซื้อดอกไม้นี่นะครับ อันนี้ก็ต้องตอบโจทย์จากวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์เขามีเว็บไซต์ใช่ไหมร้านนี้ก็จะได้รับประโยชน์ไป แล้วก็ลูกค้าก็จะได้รับประโยชน์ไปนะครับในส่วนของผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับมี2ข้อหลักๆต่อไปนะครับ
พรุ่งนี้เราจะเปลี่ยน
ในส่วนของหน้าสุดท้ายของแบบเสนอโครงการเรานะครับก็จะเป็นลายเซ็นนะครับของ เราต้องไปล่าลายเซ็นของอาจารย์แต่ละท่านด้วยนะครับ หนึ่งเลยจะต้องเป็นลายเซ็นของผู้เสนอโครงการก็คือ เป็นชื่อของพวกเราทั้ง3คนกลุ่มไหนมีคนเดียวก็เซ็นคนเดียว2คนก็เซ็น2คนนะครับ ส่วนผู้อนุมัติโครงการตัวนี้ก็จะเป็นผู้อนุมัติในส่วนของชื่อภาษาไทย เนี่ยอาจารย์ท่านไหนที่สอนภาษาไทยก็อาจจะให้อาจารย์เขาดูแล้วก็ให้เขาเซ็นให้นะครับ แต่ก่อนมีอาจารย์จูนจีรังนะครับที่เซ็นให้นะครับแล้วก็จะมีแต่ก่อนเคยมีอาจารย์ประชารัตน์นะครับที่เขาสอนภาษาไทยนะครับที่เขาจะต้องเซ็นรับรองให้แต่ส่วนใหญ่เขาจะให้ อาจารย์จูนจีรังเซ็นนะของรุ่นพี่นะครับ เซ็นให้นะครับแล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษผู้รับรองโดยอาจารย์ณทีธรนะครับเป็นคนที่จะแปลให้เราเราต้องไปขอลายเซ็นอาจารย์เขาด้วย ให้อาจารย์เขาแปลให้แล้วก็ขอลายเซ็นด้วยนะครับ ต่อไปครูที่ปรึกษาโครงการ1ก็มีอาจารย์สุชน2ก็มีที่ปรึกษาร่วมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ครูที่เราเลือกนะครับ จะเซ็นตรงนี้ ส่วนอาจารย์สุชนครูประจำวิชาก็จะเซ็นตรงนี้อีกนะครับ พอลายเซ็นครบนะครับ อันนี้ก็จะมีคะแนน10คะแนนนะครับนักเรียนก็ต้องทำแล้วก็ให้อาจารย์ตรวจเสร็จแล้วก็ปริ้นมาให้อาจารย์เขาเซ็นให้นะครับ ใครทำได้ครบแบบเสนอโครงการอาจารย์จะให้10คะแนนนะครับ อันนี้10คะแนนเลยนะครับ ของงานนี้ แต่ตอนนี้เรายังไม่ต้องทำอะไรนะครับคืออาจารย์จะสอนให้เราเข้าใจก่อนนะครับ เข้าใจเนื้อหา อธิบายให้เราทราบรายละเอียดต่างๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดเทอมมาทำจริง ๆ แล้วนะครับ โอเคเนาะอันนี้ในส่วนของแบบเสนอโครงการมีทั้งหมดประมาณ 11 ข้อด้วยกันนะครับ 11 ข้อด้วยกัน มีใครสงสัยข้อไหนอยากจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ มีใครสงสัยข้อที่เท่าไหร่ไหมตั้งแต่ข้อ 5 ข้อ 6 นะครับ มีใครสงสัยอะไรไหม ถ้ายังไม่สงสัยก็เดี๋ยวจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สงสัยไหมครับ เดี๋ยวของสัปดาห์หน้าอาจารย์จะมีรายงานให้เราเขียนตรงนี้นะ แจ้งเราคร่าวๆก่อนนี้นะครับ รายงานเขียนหลักการและเหตุผลเห็นนะ ในสัปดาห์หน้าแล้วกัน วันนี้ยังไม่มีงานนะครับ วันนี้เราแค่ฟังอาจารย์พูดในส่วนของการทำแบบเสนอโครงการเฉยๆนะครับ มีใครสงสัยจะสอบถามไหมครับ มีไหม โอเค ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวอาจารย์จะเช็คชื่อนะครับ แล้วก็จะให้พวกเราได้พักโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวของอาจารย์ไมค์ 10:20 เนาะของอาจารย์ไมค์เดี๋ยวคาบต่อไปเรา 10:20 จะให้เราพักโทรศัพท์ก่อนนะครับโอเคเนาะ ตามนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะเช็คชื่อแล้วนะครับ อ่ะขอเช็คชื่อก่อนนะครับ ดูจากคนที่มาดูสุทธิพงศ์ก่อนเนาะสุทธิพงศ์นะครับเช็คชื่อ ดู สุทธิพงศ์นะครับ แล้วก็ทิติมาเนาะทิติมา ทิติยาเนาะทิติมาทิติยาโอเค แล้วก็ธนพล พ่อคุณขำแล้วก็มีสมบูรณ์แซ่ดี สมบูรณ์แซ่ดีแล้วก็สราวุธนกกิจนะครับ กัญญารัตน์ลมเกลี้ยงนะครับกัญญารัตน์ แล้วก็ณัฐนนท์นะครับณัฐนนท์ เลขที่เท่าไหร่เนาะณัฐนนท์มัน อาจารย์หาชื่อณัฐนนท์กันนะ ณัฐนนท์เลขที่เท่าไหร่นะ20โอเคเจอแล้วครับโอเคณัฐนนท์นะครับต่อไป
20 จาน 20 ครับ
ณัฐนิชา เปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องหน่อยทำอะไรอยู่เดี๋ยวอาจารย์จะเช็คชื่อแล้ว แสดงตัวตนหน่อยนิดหนึ่ง ณัฐนิชาเลขที่1เนาะอยู่ข้างนอกแล้วตอนนี้ณัฐนิชา
เออ
ไปทำธุระนะครับณัฐนิชา โอเคนะครับก็ประมาณนี้วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาเข้าเรียนในวันนี้นะครับ
เออใจเหนียวล่ะ
หวังว่าความรู้วันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรานะครับไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับ 10:20 นะครับของอาจารย์ใหม่นะครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ